คุณพร้อมที่จะหยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วโอบกอดความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วหรือยังคะ มาร่วมกันสำรวจว่าทำไมการสร้างเส้นทางที่เป็นของคุณเท่านั้น ถึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุข และความพึงพอใจในชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรัชญาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีความหมายมากขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือแนวคิดที่ว่า รอยเท้าที่มีเพียงคู่เดียว สร้างเส้นทางที่เป็นของคุณเท่านั้นค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความสำเร็จที่ถูกนิยามด้วยกรอบเดิมๆเนี่ย บางทีเราก็อดที่จะเดินตามรอยเท้าของคนอื่นไม่ได้เลยนะ
ใช่เลยค่ะพีท การเดินตามรอยเท้าของคนอื่นอาจทำให้เราได้รับการยอมรับและความสำเร็จที่คล้ายคลึงกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการสร้างเส้นทางชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ การเดินทางในแบบของเราเองอาจไม่เร็วเท่าใคร อาจไม่สวยหรูเท่าใคร แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหมาย ความสุข และความพึงพอใจที่แท้จริงค่ะ
อืม เหมือนเราต้องกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วสร้างเส้นทางของเราเองเลยนะ แล้วทำไมเราถึงมักเดินตามรอยเท้าของคนอื่นครับแพม
หลักๆ เลยก็มาจากความกลัวความล้มเหลวค่ะพีทที่เราเชื่อว่าการทำตามสูตรสำเร็จที่พิสูจน์แล้ว จะลดความเสี่ยงในการล้มเหลว นอกจากนี้ก็มาจากความต้องการการยอมรับ ที่เราปรารถนาจะได้รับการยอมรับจากสังคมว่าเราก็เก่งหรือเป็นเหมือนคนอื่นๆ ค่ะ
จริงครับ บางทีก็กลัวว่าจะไม่มีใครยอมรับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ยังมีความไม่มั่นใจในตนเองค่ะ ที่เราไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะสร้างเส้นทางใหม่ๆ นอกจากนี้ก็มาจากการเปรียบเทียบค่ะ ที่เราเห็นว่าเส้นทางของคนอื่นดูราบรื่น หรือประสบความสำเร็จทำให้เราเชื่อว่านั่นคือเส้นทางที่ถูกต้องเพียงเส้นทางเดียวค่ะ
โอ้โห มีหลายสาเหตุเลยนะ แล้วถ้าเราเดินตามรอยเท้าของคนอื่นมากเกินไปเนี่ย จะเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับแพม
ถ้าเราเดินตามรอยเท้าของคนอื่นมากเกินไปเนี่ย อาจนำไปสู่ความไม่เติมเต็มและหมดไฟค่ะพีท การเดินทางในเส้นทางที่ไม่ใช่ของเราเอง อาจทำให้เราไม่มีความสุขอย่างแท้จริง รู้สึกไม่เติมเต็ม และนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ง่ายค่ะ
จริงครับ รู้สึกเหมือนไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเลย แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือ ขาดความมั่นใจในตนเอง การที่เราพยายามเป็นคนอื่น หรือเดินตามเส้นทางที่ไม่ได้มาจากความต้องการของเราเองทำให้เราไม่สามารถพัฒนาความมั่นใจที่มาจากภายในได้ นอกจากนี้ยังทำให้ความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืนค่ะ ความสำเร็จที่ได้จากการเลียนแบบอาจไม่ยั่งยืน เพราะขาดแรงจูงใจที่แท้จริง หรือไม่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของเราค่ะ
โอ้โห เหมือนเราสร้างความสำเร็จที่ไม่ใช่ของเราเลยนะ แล้วข้อ สี่เหรอครับ
ข้อ สี่ คือ ความรู้สึกเป็นแค่เงา เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับต้นแบบที่เราเดินตาม เราจะรู้สึกเป็นแค่เงา หรือเป็นเพียงแค่ของเลียนแบบ นอกจากนี้ยังทำให้พลาดโอกาสที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ การยึดติดกับเส้นทางของคนอื่น อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่แท้จริงที่รออยู่บนเส้นทางของเราเองค่ะ
ฟังดูแล้วน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แล้วแก่นแท้ของรอยเท้าที่มีเพียงคู่เดียวเนี่ย มันคืออะไรครับแพม
ปรัชญานี้คือการปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังภายนอก แล้วโอบกอดความจริงที่ว่า เส้นทางของเรามีเพียงหนึ่งเดียวค่ะพีท ทุกคนมีเอกลักษณ์ ประสบการณ์และพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งทำให้เส้นทางของแต่ละคนไม่สามารถเหมือนกันได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมองว่า ตัวตนที่แท้จริงคือเข็มทิศ ความกล้าหาญที่จะแตกต่าง ความสุขอยู่ในกระบวนการ และความยั่งยืนค่ะ
อืม เหมือนเราต้องใช้ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นเข็มทิศในการเดินทางเลยนะ แล้วแพมมีตัวอย่างการสร้างเส้นทางของตัวเองให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างในเรื่องของการสร้างอาชีพนะคะ ถ้าเราเดิมเคยอยากเป็นนักธุรกิจที่รวยเหมือนคนนั้นเลย เลยเลือกทำธุรกิจแบบเดียวกับเขา ลองปรับเป็น ฉันจะค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันหลงใหลจริง ๆ และอะไรคือจุดแข็งของฉัน แล้วฉันจะสร้างธุรกิจที่สะท้อนคุณค่าและตัวตนของฉัน ผลลัพธ์ก็คือ อาจไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบคนที่เราเลียนแบบ แต่ได้สร้างธุรกิจที่ยั่งยืน มีความหมายและมีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ
โอ้โห เป็นการทำธุรกิจที่มาจากใจจริง ๆ นะ แล้วการเรียนรู้ทักษะใหม่ล่ะครับ
อย่างถ้าเราเดิมเคยอยากเรียนเปียโน เพราะเห็นเพื่อนเล่นเก่ง แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้ชอบ ลองปรับเป็น ฉันจะใช้เวลาสำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันอยากเรียนรู้จริง ๆ เช่น การเขียนโค้ด การทำอาหาร หรือการวาดรูป ผลลัพธ์ก็คือได้ใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่า และเติมเต็มเราอย่างแท้จริงค่ะ
อันนี้ดีเลยครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วในการใช้ชีวิตส่วนตัวล่ะครับ
อย่างถ้าเราเดิมเคยพยายามใช้ชีวิตแบบ minimalist เพราะเห็นคนอื่นทำแล้วดูดี ลองปรับเป็น ฉันจะสร้างไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมกับความต้องการของฉันเอง ไม่จำเป็นต้อง minimalist หรือ maximalist แต่คือไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ฉันมีความสุขและสบายใจที่สุดค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการสร้างเส้นทางที่เป็นของตัวเองกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังทุกคน การสร้างเส้นทางชีวิตที่เป็นของเราเองเนี่ย อาจเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายนะคะ แต่เมื่อคุณได้ลงมือทำคุณจะค้นพบว่าความสุขที่ได้นั้น ยิ่งใหญ่กว่าการเดินตามรอยเท้าของใครทุกคน และนั่นแหละค่ะ คือความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิตค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ